สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวกะเด้อเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ในบรรยากาศที่สายๆเนาะพี่น้อง น้องเตยก็สิมาตำมักหุ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ค่ะเออบ่แม่นบ่ผิดสิมาตำมักถั่วเนาะพี่น้องนี่มักถั่วของเฮาค่ะ กำหนึ่งเนาะพี่น้องเฮาก็สิบ่ได้ตำเบิดเนาะ ตำกินตอนเพลพี่น้องนี่ มักถั่วพี่น้อง เฮาก็สิมาตำอยู่เฮือนแม่ใหญ่เนาะพี่น้อง เฮาก็สิบ่ตำมาหลายดอกตำเอาสองสามหมากเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาตำมักพริกเนาะพี่น้องบัดนี้ มีปิ้งปลาทูนำพี่น้องน้องเตยซื้อมาเมื่อกี้นี้ ไม้ละสามพันกีบพี่น้อง อยากเข้า หมูพริกเขาก็สิบ่ใส่หลายหรอกเนาะเพราะว่ามันสิเผ็ดแม่แมวก็วนอยู่พี่น้อง แมว ตำเลยพี่น้องแบบนี้ จักสิแซ่บบ่แซ่บเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งกัน โคกเฮาก็สู้ชีวิตแท้ๆพี่น้อง แตกหมุนหมดเลย นี่พี่น้องตำแล้วแหละ บ่มีมะขามใส่มะกอกเอาเนาะพี่น้อง เตรียมแป้งนัวเกลือไว้หอมเนาะพี่น้องปลาแดกไว้พี่ ต้องใช้มีดกับพี่น้อง มีดบ่มีก็เอาผ้าเอาผ้าแทนพี่น้อง เอามาปาดอะนะปาดยังวะ ปาดมะกอกพี่น้อง เอ้ยใส่ถิ่มถิ่มมานี่ไปส่งหน่อย นี่พี่น้อง ก่อนเราก็สิบ่ใส่ลายเนาะใส่หน่อยเดียวพี่น้อง อากาศกะมือร้อนมือหนาวพี่น้องเอ้ยน้องเตยกะหากะลุกแต่ไข้เนาะบ่สบาย อากาศเปลี่ยนดูแลปรับโตบ่ทันแล้วบ่สบายซ้ำพี่น้องเอ้ยหากะไข้แหน่ก็เลยบ่ได้ลงคลิปซะขอโทษขออภัยหลายเด้อบ่ได้หายไปไสดอกพี่น้อง นี่หมากมันเราก็ถิ่มใส่เบิดเลยพี่น้อง ใส่แป้งนัว ใส่เท่าที่มีเนาะพี่น้อง เอาไปใส่ปลาแดกเอาปลาแดกอันนี้ใส่ได้บ่ปลาแดกเอ๊ะเอาปลาแดกอะไรใส่พี่น้องเตยก็บ่รู้ตัวนี้รู้สึกว่ามันมีพี่น้องเขากินปลาแดกตัวใดวะในเฮือนแม่พี่น้องปลาแดกกระตวงกันเลยใส่ลายตัวนั้นมันเค็มพี่น้องอู้แจ๊เบิ่งแซ่บเลยพี่น้องเสียดายแต่บ่มีน้ำตาลเนาะน้องเตยก็สิกลับมาแต่ตอนนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าน้องเตยกินคนเดียวน้องเตยเดี๋ยวสิเอาไปล้างเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาล้างหมากถั่วเนาะพี่น้องบัดนี้หมากถั่วกะสองสมัยพี่น้องอืมล้างแล้วเฮาก็สิเอาไปตำกันเลยเนาะพี่น้องอากาศก็มื้อนี้บ่หนาวปานใดเนาะสำหรับน้องเตยก็ธรรมดา ตกแลงจักหน่อยพี่น้องสิหนาวแฮงบ่ได้กินตำหมากถั่วแต่เหิงเลยพี่น้องเอ้ยคิดอยากพอดีเห็นหมากถั่วในตู้เย็นก็เลยเอามาตำถั่วแก่เติบเลยพี่น้องมะม่วงกากำลังดอกพี่น้องเอ้ยน้องเตยละหงึดมะม่วงบ้านก็เจ้าโลใหญ่พอกินบ่เลยพี่น้องแต่มะม่วงเพื่อนน้องเตยน่ากระดอกจะเป็นเพียงบ่ทันใจดิพี่น้องอยาก มาค่ะก็จะเป็นตำกันต่อเลยเนาะพี่น้อง มาพี่น้องเขาก็มาตำกันต่อเลยเนาะมื้อนี้ น้องเตยกับสี ยังวะ ป่ามถั่วเนาะพี่น้องมื้อนี้ โอ้จำไปสี่หมากก็พอ หมากที่หาหน่อยเถอะน้อง เอามือบิดเอารถพี่น้องอันนี้มันง่าย บ่อยากตำลายไปแล้วนะพี่น้องเพราะว่ายันกินบ่เบิด กินบ่เบิดเลยเสียดายมัน บ่มีหมักเล่นเนาะพี่น้องตำใส่ ก็อยากบ่เป็นหยังหรอก อิหยังก็บ่มีนะ อู้กลิ่นปลาแดกตวงแห้งพี่น้อง ตำเบิดหูดังตำลงไปก็ได้อ้าว สิทธิ์มัน กระเด็นใส่กระโตพี่น้องแต่มันก็แซ่บ ข่อยตำเนาะพี่น้องย่ามันกระเด็นใส่ตา เออน้องเตยถอกปลาแดกซะก่อนหน้าที่ก็ตำหมากมันแหละจังถอกปลาแดกใส่ ก็อย่าเนาะพี่น้อง ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ โอ้ยบ่ค่อยเป็นตะกินปานใดพี่น้อง กระเด็นใส่แข้งไปแล้วแซ่บ ดู ชิมเบิ่งพี่น้อง แซ่บอยากเค็มๆหน่อยหนึ่ง บ่น้อยแหละเค็มหลายเติบพี่น้องเอ้ย ตำมะถั่วน้องเตยบ่มักให้มันตำแหลกไปเลยเนาะพี่น้องแบบหมักแบบพอดีพอดีแบบหย่ำกรวบกรวบ แล้วล่ะพี่น้อง นี่ หน้าตาพี่น้อง บ่เป็นตากินปานใด ขนมโคกลูกมือแตกกว่าเก่า เอาจานมาใส่เนาะพี่น้องบัดนี้ นี่พี่น้อง ทางสิมาตักใส่จานกันเลยเนาะบัดนี้ ตักใส่จานแล้วเราก็จะเอาถ้วยไปล้างเอาครกไปล้างค่ะพี่ แมว นี่พี่น้อง น้อยอะลี บ่เป็นหยังพี่น้องเฮากินคนเดียวเฮา เพราะว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นก็กินข้าวแล้วเนาะ นี่ใส่ปิ้งปลาทูแซ่บๆ นี่พี่น้อง เฮาก็สิมาล้างเอาครกไปล้างแล้วจังสิกินเนาะพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดแล้วเราก็ต้องล้างเนาะพี่น้อง ถอกน้ำใส่สูตรมันก็ออกแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ามัน ป้าไว้เฮิงมันติดมันติดขบมันเป็นป้าไว้เฮิง มันล้างออกสบายเนาะพี่น้องมากินข้าวเนาะบัดนี้ เออ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้ค่ะแล้วแล้วเนาะพี่น้อง กระโตกก็ใหญ่คงกินจานเดียวพี่น้อง นี่ก็ตำหุ่งอันตำมี่มีแต่อยากว่าตำหุ่งพี่น้องเอ้ย กินกับตำถั่วเนาะพี่น้อง มันอาจจะบ่อยากเห็นไปแล้วเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดสิก็จักว่าสิเหี่ยวจ้ะ นี่พี่น้อง เอากระโตกตั้งเอาโลดเลย อ้าวกลัวอยู่เลยเลย เข้ากันเหนียวเหนียวพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องปิ้งปลาทู แซ่บหลาย อืมแซ่บพี่น้อง ปิ้งปลาทูกับตัวสามพันกีบนะพี่น้องตัวน้อย แมวกับห้องแมวแมวพี่น้อง นี่พี่น้องตำถั่ว อืม แซ่บ ตำถั่วต้องกินเผ็ดๆส้มๆพี่น้องจังแซ่บ อะไรฮะ เผ็ดส้มเค็ม เธอใส่ปลาแดกไปลายนิดหน่อย นี่พี่น้อง ปิ้งปลาทู อาหารทะเล กินดุสุดกับปิ้งปลาทูนี่แหละแบบบ่แม่นว่ากินคู่มื้อหรอกพี่น้องแบบ ได้กินแน่นะ อ้าว เสียแล้วโต ไม่แห้งยาวๆพี่น้อง ได้กินข้าวนะ ตอนนี้น้องเตยก็กินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง กะตำหุ่งก็ถือว่าแซ่บอัน <laughs> ไม่ใช่อยากว่าตำหุ่งพี่น้องจะเป็นเพียงตำมักถั่วก็ถือว่าแซ่บอยู่เนาะพี่น้องแต่อยากเค็มๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าเพิ่นใส่ปลาแดกหลาย น้องเตยก็บ่ได้กินตำมักถั่วแต่ดนๆแล้วเนาะพี่น้องค่ะก็ได้กินนี่แหละ เห็นมักถั่วโอ้คิดอยากตำมักถั่ว ก็เลยเห็นมักถั่วตู้เย็นก็เลยเอามาตำกินเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องเตยขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่กะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดี บ๊ายบาย